ล่าสุดปู ไปรยาทำสาวๆอิจฉากันทั้งประเทศ ดินเนอร์สุดโรแมนติกกับสามีใส่ชุดนี้ทำหลุดโฟกัส สุดโรแมนติกดินเนอร์หรูกับสามี ปู ไปรยาเปิดศักราชใหม่ด้วยชุดเดรสสีม่วงซีทรู ดินเนอร์สุดหรูพร้อมสามีมหาเศรษฐีสวยทุกช็อตจริงๆ นางเอกสาวปู ไปรยาหลังแต่งงานกับสามี นักธุรกิจหนุ่มระดับมหาเศรษฐีต้องบอกเลยว่าชีวิตของเธอนั้นไม่ต่างอะไรกับเจ้าหญิงจริงๆ เดินทางท่องเที่ยวเช็คอินแบบสวยๆทุกที่ทั่วโลกและล่าสุดนั้น กับการฉลองต้อนรับศักราชใหม่ของเธอกับสามี ต้องบอกเลยว่ามื้อนี้เป็นดินเนอร์ที่หรูหราโรแมนติกมากๆ และปู ไปรยาก็สวยมากเช่นกัน โดยเฉพาะชุดดินเนอร์สุดหรูของเธอนั้นเป็นซีทรูสีม่วงที่เธอใส่ไปดินเนอร์หวานกับสามี แต่ละช็อตสวยออร่าแบบเต็มเฟรมที่สุด นอกจากนี้ปู ไปรยายังโชว์หุ่นสวยในชุดบิกินี่อีกด้วย ช่างเป็นวันหยุดพักผ่อนที่หรูหราที่สุดสมฐานะภรรยามหาเศรษฐีจริงๆ